โอ้โอ้โอ้
แรงมากแรงมากแรงมาก
โอ้โอ้เจ็บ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 เดี๋ยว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 
จับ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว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 เอาออกเอาออกเอาออก
อุ้ยอุ้ย
เอาออก ออกก่อนออกก่อน
แรงจริงแรงจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้
โอ้
เป็นยังไงเนาะ
เป็นไงบ้างเนาะ
อ๋อปู่เนาะว่ายังไงเนาะ ไหน เจ้าของ เอาน้ำน้ำมาให้แก้วหนึ่งดิ
น้ำมาน้ำมา
เอาน้ำมาให้แก้วหนึ่ง
แดงแดงแดง จับจับแกข้างหลังเลยได้ไหมผมกลัวแบบหงายหลังอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง เอาน้ำให้
เอาน้ำไปด้วยน้ำกับแก้วสองสามขวด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หาให้ปู่แสดงฤทธิ์เดชให้เต็มที่เลยปู่อยากแสดงอะไรแสดงให้เต็มที่
เต็มที่เลยพ่อปู่เต็มที่เลย
มาแล้วก็แสดงให้เต็มที่ให้ลูกหลานดูบารมีของปู่อ่ะเป็นยังไง เอาเต็มที่ เอาให้ลูกหลานดูบารมีของปู่นะ ท่านลงมาประทับแล้ว เปิดศาลเปิดที่เปิดอะไรให้เรียบร้อยเด้อปู่เด้อปู่เปิดให้ลูกให้หลาน โอ้ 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 ดีใจอะไรเนาะปู่เนาะ โอเคโอเค อ่า อ่าเดินทางมาหาลูกหลานเหนื่อยๆก็กินน้ำกินท่าก่อนโอ้แก้วก็ใหญ่เกินน้องแก้วล้วน
ตกใจ
รีบเนาะรีบ
ผมตกใจรีบ
หมายความว่ายังไงเนาะตีอกยังไง
แขนครับแขน
กูให้มันมา
นะ
กูไปให้มันมา
เออให้มาแล้วก็ต้องให้เขาหายด้วย ไม่ใช่เขาเพนู่นเพนี่เนี่ย ไม่อยากสูบบุหรี่ก็สูบไม่ได้เห็นไหมร่างเขาสูบไม่ได้ไม่อยากให้ร่าง เข้าโรงพยาบาลอีก เรื่องใหญ่ นะกินน้ำกินท่าก่อนปู หายเหนื่อย วันนี้ลูกหลาน เรียกปู่มาประทับก็อยากจะ ได้ตัวเลขนั่นแหละ ถ้าปู่มีอะไรบอกให้ลูกหลานดูแล้วมันผิดถูกอะไรก็บอก เขาจะได้แก้ไข ดูแล้วมีอะไรขาดเหลือไหมข้างในศาลเนี่ย เพิ่มเติมอะไรไหม หรือว่าไม่ต้องเพิ่มแล้ว ดีแล้วเนาะ ดีแล้ว เขาทำมาดีแล้วให้ปู่ดีแล้ว เขาทำให้ปู่ดีแล้วปู่ก็ต้องให้โชคให้ลาภเขากันมาศรัทธาปู่ที่นี่ เอามันดีสิ
กูจะให้
มันเงียบแล้วนะ
กูจะให้เอง
ครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
เอา
กูให้มันมาเอง
ตกตกใจด้วย
อืม
ให้เข้ามาแล้วก็ต้องให้
กูไปให้มันมาเอง
อืม
อืม ปู่ไปตามเข้ามาเอง
ให้ร่างเข้ามาแล้วก็ปู่ก็ต้องให้เขาให้โชคแม่นๆ เอา ปู่จะให้ยังไงเนี่ย
แสดงว่าไปเข้าฝันเข้ามา
มาครั้งแรกใช่ไหม
แกไปเรียกมา
ให้มาให้มา
ยังไงก็ให้สถานที่แห่งนี้ดังเปรี้ยงปร้างเลย
ตามมาเพื่อจะสื่อองค์
ดูนะดูที่มือนะครับ
ดูนะ
ดูที่มือนะครับ
ครับครับ
ว่าจะเป็นตัวไหน เหมือนกับท่านจะสะบัดหางให้เราเห็นนะครับ หก
ยัง
อ๋อ
มาแล้วครับ หกเนอะ
ยังยังยัง
หกหรือเปล่าหกหรือเปล่าปูให้
หกมา
ไม่เป็นไร
ตัวไหนเนาะ
หกหรือเปล่า
เออค่อยๆดูครับ
ลูกหลานยังไม่เข้าใจเลยปู่ให้มาเนี่ย
งานกัน ทีวีทั้งเลย ครับ
ให้มานี่ยังไม่เข้าใจเลยปู่
โอ้ โอ้ผมตกใจสองรอบแล้ว
ขวัญเลยขวัญมา
อันนี้ขวัญมา
เจ้าของที่ก็ขวัญอ่อนเกิน
ยังครับยังเดี๋ยว เดี๋ยวจะพูด
พูดเอาก็ได้
ปู่กำลังจะให้โชค
กำลังเอ่อ
กำลังคิดว่าจะให้
กำลังพิจารณาอยู่ว่าตัวไหนจะเด็ด
พิจารณาอยู่ กำลังคิดว่าจะให้สามตัวตรงหรือสองตัวตรงดีนะ ตัวไหนนะปู่
นะ คำคำมาสามตัวเลย สาธุสาธุ
สองละแค่สองละสองน่ะ
สอง
สอง
สองแล้วสองแล้ว
สองหรือเปล่า
สองหรือเปล่า
ห้าหรือเปล่า
สองนิ้วสองนิ้ว
เจ็ด
เจ็ด ห้าเจ็ด
อย่าเพิ่งพูดก่อนแต่เย็นๆเดี๋ยวปู่ให้เองเดี๋ยวมันจะสับสน เดี๋ยวปู่จะเขียนให้ด้วย พูดหลายเลขก็ได้หลายเลขหลายตัว เดี๋ยวแกกำลัง มองหาตัวเลขอยู่ที่มันกระติก
ตัวไหนเนาะปูเนาะ
เออที่นี่
จะมีองค์อยู่ ชื่อก็ต้องชื่ออะไร
ไหนเนาะเนาะ สองเจ็ดหรือยังไงหรือเจ็ด ยังไงเนาะเดากันไม่ถูกแล้วนะ สี่ สี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ สองสี่
ใจเย็นใจเย็น กำลังเอาเบียดเบียดให้
ครับผม
ใครทำ
แม่นิดนะฮะ
ใครทำอะไรร่วงที่ตรงนี้
โทษโทษทีทั้งวันทั้งวันมีหลายตัว
ใช่เลขสองหนึ่งอยู่หนึ่งสอง
เขียนให้มันใหญ่ๆ
เขียนใหญ่ๆชัด
เขียนใหญ่
เครื่องมือโบราณครับ
เอา
ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่สองสี่ด้วยเลย
ยัง
สองสี่หรือสอง
เพราะ ปู่องค์ดำไม่ได้พูดเลยนะไม่ได้พูดอะไรมาก
หกหกสี่เจ็ดใช่ไหมสี่หกเจ็ดบ่
ไม่รู้แล้ว
ผมไม่รู้กับร่างนะ
ที่ร่วงที่สองล้าน
เจ็ด
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อันนี้แม่ร่างนะร่างร่างร่างก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าปู่ให้อะไรแต่ว่า
นี่สองหนึ่งหนึ่งสองมาได้ไงนี่น่าคิดไหม
ให้เลย
มาได้ไง
สี่หกเจ็ดกับสองหนึ่ง
อืม
อืม
สี่หกเจ็ดกับสองหนึ่ง
มาได้ไงเนาะ
อ่ะนะครับกับ
อืม
แม่นิดครับ ครับที่นี่เนาะ
ไปหยิบไว้นะครับสี่หกเจ็ดครับ
อ่ะนะครับ
กับสองหนึ่ง
นะครับกับที่นี่นะครับกับ สี่หกเจ็ดกับสองหนึ่งนะครับที่มาขอที่คน
ศูนย์
รวยเฮงๆปังๆกับตัวเลขที่
หกสาม ห้าสาม
แม่นิดให้
สองหกเจ็ดนะครับ
ในค่ำคืนนี้นะครับ
หนึ่ง
อ๋อหนึ่งเหรอครับ
เลขเบอร์โทร
อ๋อหนึ่งสอง
เบอร์โทร
อ๋อ
เบอร์โทรแม่
แต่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 
แม่นิด
ศูนย์หกสาม
สี่หกเจ็ดสองหนึ่ง
ครับนี่ก็เบอร์โทรไม่
หันหน้าทางนี้นะคะ
ล่าง
ค่ะขอบคุณค่ะ